วันก่อนท่านหัวหน้าพีรพันธ์ปราศัย บอกว่าแผ่นดินไทยมีไว้เพื่อคนรักชาติแผ่นดินประเทศไทยแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัยของประเทศ
ครับ
แต่คุณไม่ชอบคุณมีสิทธิ์เปลี่ยนเพราะคนไทยทั้งชาติเขาเอาถ้าคุณไม่ชอบเชิญไปอยู่ที่อื่นไม่ห้ามไปได้เลยนะแล้วก็ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะจัดการกับพวกชังชาติพวกล้มสถาบันโดยเด็ดขาดทีนี้เป็นประเด็นคำถามก็คือว่า
คุณไม่ชอบคุณไม่มีสิทธิ์เปลี่ยน เดี๋ยวนะคุณพี่หมู โอเค ครับ
มันก็มีอินฟลูเอนเซอร์บางท่านนะฮะแล้วก็มีคำถามสะท้อนมาบอกว่าเอ๊ แบบนี้เป็นอาการที่เรียกว่า อ่าตรงๆเลยก็เอ๊ะโหนสถาบันหาเสียงหรือเปล่าหรือเป็นพรรคขวาจัดเอ่อแล้วก็หวังคะแนนเจ็ดล้านคนจากมวลชนอิดจิตอาสาและพวกขวาจัดอันนี้อันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์บางท่านนะฮะอ่าที่ได้ถามอ้าวเชิญพี่ยอดอธิบายคราวนี้
เอ่อฟังประโยคอีกทีนึงนะเมื่อกี้นะนะครับคุณไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเอาสถาบันเขารักชาติรักสถาบัน ผมว่าสิ่งที่เป็นคำพูดเนี่ยเราไปแกะคำพูดใหม่อีกทีนึงที่อย่างที่พี่หมูอ่านเมื่อสักครู่นะ
อืม
ไม่ได้มีคำว่าโหนสถาบันมาหาเสียงนะครับ คุณพีรพันธ์พูดแค่พูดความจริงอยู่บนเวทีเท่านั้นเองว่า
อืม
มีคนมาถามเขามันมีคนที่ชังชาติมีคนที่ทำลายสถาบันเนี่ยถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณทำยังไง
อืม
เขาก็ตอบง่ายๆว่าเขาก็เชิญไปอยู่ที่อื่นซะถ้าคุณไม่ชอบ เพราะคุณมาเปลี่ยนที่นี่ไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่เขายังรักชาติเขายังรักสถาบันอยู่ผมว่าประโยคเหล่านี้ไม่ได้ผิดเลยนะครับ ถ้าคำว่าโหนสถาบันมันต้องแปลว่าฉันรักชาติ
อืม
สถาบันรักฉันสมมติถ้าโหนนะ อันนี้ผมทดลองทดลองให้ฟังนะฮะ
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์รักฉันมากไว้ไว้วางใจฉันมากคุณจงไว้วางใจฉันเอออย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าโหน เอาสถาบันมาเข้าข้างตัวเองมีประโยชน์ของตัวตัวเองแต่คุณพีรพันธ์แค่
อืม
พูดถึงข้อเท็จจริงว่ามันมีคน ที่มีพฤติกรรมชังชาติมีคนที่มีพฤติกรรมที่จะล้มสถาบันจริงไหมอ่านถามจริงผมถามคุณก่อนข้อนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงไหม
อืม
ถ้าเราไม่ปิดหูปิดตาเราก็ต้องได้ยินกับคนเหล่านี้มีคนไปพ่นกำแพงมีคนออกมาเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมาย
อืม
เป็นการที่จะทำให้ discredit สถาบันลงใช่หรือเปล่าใช่ประโยคนี้คือประโยคที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม
ข้อเท็จจริงนี้พูดอะไรกันไม่ได้ครับ
อืม
พูดแล้วต้องพูดว่าโหนสถาบันไอ้คนตั้งคำถามนั่นแหละกำลังโหนสถาบันอยู่
อืม
ว่าพยายามที่จะบีบอีกครั้งหนึ่งว่าถึงคุณจะรักสถาบันคุณก็พูดไม่ได้นะคุณมีสิทธิ์อะไรมาปิดปากพวกผมอะ ผมว่าเราไม่ได้พูดอะไรผิดและเราไม่เคยโยงว่า ให้สถาบันมามาสนับสนุนหรืออะไรต่างๆกับเราถูกไหมครับต้องมองมุมนี้ด้วย
อืม
นะอย่าคิดอะไรเกินไป มาดามเดียก็ตามเลขาธิการคอรปก็ตาม ผมว่าคุณกำลังโหนอยู่ ผมก็ผมก็ถามคุณเหมือนกันว่าคุณตั้งคำถามนี้เพื่ออะไร
อืม
คุณตั้งคำถามนี้เพื่อให้คนแตกแยกใช่ไหม
อืม
อย่างนั้นใช่ไหม
แล้วประโยคนี้ล่ะ ประโยคนี้อ่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้นะฮะอ่าซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองผมไม่เอ่ยชื่อเขานะฮะ
ครับ
เอ่อบอกว่าเนี่ยถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นแกนนำรัฐบาลเราจะจัดการกับพวกชังชาติ พวกล้มสถาบันโดยเด็ดขาด อันนี้มันออกมาแนวสไตล์ขวาจัดซึ่งมันอันตราย อะไรอย่างนี้อ่าคุณบุญยอดอยากจะอธิบายแทนหัวหน้าหน่อยไหม
โอเค การจัดการมันก็คือการก็คือกฎหมายครับเรามีกฎหมายใช่ไหมครับ แล้วคนที่ทำผิดหลายๆครั้งเนี่ยกฎหมายต้องจัดการไหม
อืม
ก็ไปก็ไปสู้กันในศาลคุณก็ต่อสู้ในศาลตลอดนะ
อืม
และศาลก็ให้คุณประกันตัวแล้วบอกว่าอย่าไปทำผิดอีก คุณก็ทำอีก
อืม
ทั้งข้างในทั้งข้างนอกเขาให้คุณมาอยู่ข้างนอกคุณก็ขอเข้าข้างในแล้วคุณก็ไปอดอาหารแล้วพฤติกรรมต่างๆนี่ก็คือปลุกเร้าปลุกระดมคนให้รู้สึกอย่างนั้นว่าถูกกระทำถูกเอ่อถูกรังแก
อืม อืม
กับเด็ก ที่เป็นเด็กก็เพราะว่าไอ้พวกผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังมันไม่ไม่ไม่กล้าทำเองไงเพราะมันรู้ว่ามันเป็นการผิดกฎหมายใช่ไหม
อืม
ถูกไหม
อืมฮึการจัดการดังกล่าวนี้ก็คือ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่มีคำว่าฝ่ายมันไม่มีคำว่าฝ่ายขวารังแกหรอกครับถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด
อืมฮึ อืมอืม
คุณไม่เห็นต้องกลัวมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
อืม
ถูกไหมถ้าคุณไม่ทำผิดอ่ะแล้วคุณเดือดร้อนอะไรอ่ะ
อืมฮึ อืม
มันมีโทษประหารชีวิตแล้วคุณไม่คุณไม่ทำผิดแล้วคุณจะกลัวอะไรว่าจะมีใครมาประหารชีวิตคุณเหรอ
อืมอืม
อย่าทำผิดสิครับ
ครับ
อย่าไปดิสเครดิตใครอย่าไปกล่าวหาให้ร้ายใคร
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราให้ร้ายกันเองเราก็ยังมีโทษเลยนะครับคุณมาด่าพ่อล่อแม่ผมผมก็ต้องฟ้อง มีใครมาด่าพ่อล่อมีใครมาด่าเราแล้วไม่ไม่ถูกต้องเราก็ฟ้องไม่ใช่เหรอ
อืม อ่าฮะ
กติกาของสังคมมันเป็นแบบนั้นนะครับ
ฉะนั้นคำว่า คำว่าจัดการ โดยเด็ดขาดนี่ก็คือจัดการโดยวิธีการทางกฎหมายต้องกำชับให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ได้หมายความว่าจะไปเอามาฆ่าแกงอะไรแบบนั้นในความหมายแบบนั้น
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อ่าฮะอ้าว ในฐานะที่คุณบุญยอดเองมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็หนนี้ลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วยใช่ไหมครับเบอร์อะไรครับเนี่ยลำลำดับลำดับเท่าไหร่
ครับ ลำดับสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดจะถึงไหมเนี่ย
ครับ ถึงสิครับ <laughs> เห็นไหมพี่หมูมาถามผมอย่างนี้เลย คนในพรรคเก่งมันว่าประมาณสักยี่สิบกว่าๆผมว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่กะให้มันสักสามสิบกว่าๆล่ะ
เออ ไม่ให้ไม่ถึงผมวะ
อืมเออต้องนึกถึงน้องด้วยสิ
โอเค
นะ ก็ไปเลือกตั้งนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ ต้องต้องฝากคุณพัชระแล้วก็ทางรายการซึ่งซึ่งเป็นคอการเมืองอยู่แล้วบ้าการเมืองอยู่แล้วนะครับแล้วก็แซบอยู่แล้วเนี่ยนะครับกระตุ้นทุกคนครับว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนจริงๆนะครับหนึ่งเสียงของคุณมีค่าจริงๆที่จะบอกว่าคุณจะให้ใครซึ่งมันเป็นมากกว่ามากกว่าการทำโพล โพลไม่เคยถามด้วยว่า เมื่อวานนี้ได้รับเงินห้าร้อยบาทพันบาทคุณจะเลือกใครโพลไม่เคยถามซึ่งนั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงของคนไทย
อืม อืม อ่า
ถูกไหม มันจะมีคนเอาเงินมาให้คุณเงินเอามาให้แต่สุดท้ายคุณจะเลือกใครอยู่ที่ตัวคุณครับ
อืม
นะครับออกไปให้มากที่สุด ดึงดึงทุกคนออกไปให้มากที่สุดคุณย่าคุณยายที่ไม่ที่เจ็บป่วยอะไรพาไป ผมสมัยก่อนแม่ผมเนี่ยนะครับเดินแทบไม่ได้แม่จะบอกให้ผมพาไปทุกครั้งไปโรงเรียนหลังบ้าน
ฮะ ฮะ
แล้วก็ไปหย่อนบัตรด้วยความภาคภูมิใจ
ฮะ ฮะ
ครับ
ฮะ
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับและถ้าหากว่าท่านคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะมีประโยชน์ต่อประเทศชาติกาเบอร์ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ดูในเขตของท่านว่าเบอร์อะไรก็กานั้นให้กับรวมไทยสร้างชาติครับ
อ้าวขอดูสัญลักษณ์เบอร์ยี่สิบสองหูกระต่ายนั่นอีกทีหนึ่ง
เขาจะทำอย่างนี้กัน พี่หมูทำเป็นหรือเปล่าเขาทำท่า วาย ทู เค กันวันก่อนพี่หว่องพิสิทธิ์ยังทำให้ผมเลย
อย่างนี้เหรอ
เขาทำท่า วาย ทู เค ยี่สิบสองเออนี่ท่าวัยรุ่นแต่ถ้าเป็นพวกพวกลิซ่าแบ็คพิงค์ลิซ่าแบ็คพิงค์ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าอ่าอ่านี่ลิซ่าอ๋ออ่าอ่าอ่าแล้วลุงตู่อ่ะลุงตู่
ครับ ลุงตู่ทำหมดเลยลุงตู่ไขว้คุ้ยด้วยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แกซ้อมอยู่ เห็นไหมตู่ก็อารมณ์ดีไม่ได้ดุอย่างนั้นหรอก
อ่า อ่าอ่า เออเออเออ
ก็ดุบางอย่างเท่านั้นเอง
อ่าอ่าอ่าโอโอเคโอเคอ้าว
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่พัชระสารพิมพานะครับและทีม
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณบุญยอดมากแล้วเดี๋ยวแจ้งท่านผู้ฟังนะฮะว่าวันพฤหัสนี้เราจะนัดคุณบุญยอดเอาไหมอีกรอบหนึ่งคราวนี้เนี่ยจะให้ปะทะกับเพื่อนเก่าหน่อยนะฮะ
ครับ